สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มีข่าวสารมาอัปเดตจ้ะ มื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธ์นั่งเล่าคนเก่าเด้อจ้า ข่าวสาร แพรวพราว หมอลำแพรวพราว แสงทอง อันเพิ่นแต่งโต เพิ่นสิแสดงลิเก แต่งตัวงามงามพี่น้อง เป็นตาฮัก งามคัก แต่งตัวแล้วเพิ่นย่างชมวิว เพิ่นโพสต์ไว้จั่งซี้ล่ะ แม่แพรวเพิ่นโพสต์ไว้ว่า สิมาเขินหยังล่ะ แม่ยั่ว แม่แพรวพราวกับพระเอกลิเก ว่าซั่น พระเอกลิเก โอ้ย พระเอกก็หล่อหล่อ แม่แพรวงามงามนะพี่น้อง อันเข้าไป อันฟังอันแม่ๆ เพิ่น เอฟซีแต่ละคนเพิ่นคอมเมนต์เนาะจ้ะ ก็ก่อนที่ไปก็ฝากช่องเลยเด้อจ้า ช่องยายพันธ์นั่งเล่าคนเก่าละจ้ะ ยังบ่ทันเก่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปเลยเนาะจ้า ปาดปาดแม่ทำถึง ว่าซั่น ผู้นี้ว่า ปาดปาดแม่ทำถึง สวยงามมากจ้า ยกรูปหัวใจขึ้นมา สวยมาก หล่อมากค่ะ สวยมากๆ สวยมากค่ะ หัวใจ ส่งรูปหัวใจ ผู้นี้ก็ส่งตุ๊กตา เป่ารูป โยนรูปหัวใจให้พี่น้อง น่ารักมากมาย สวยหล่อ รัก รัก ป๋ายิ้มตามเลยค่ะ ว่าซั่น ป้ายิ้มตามเลย สวยมากค่ะ สวยหล่อ สวยหล่อ ผู้นี้ว่า แม่สวย ชุดไม่งาม ชุดไม่งาม ผมก็ไม่งาม เอา ผู้นี้คือว่า ชุดไม่งาม ผมก็ไม่งาม ปาดปาด เพิ่นว่า บัดนี้ผู้นี้เพิ่นว่า ตายตาย ข่อยตายคัก เขินแทนบัดนี้ ว่าซั่น ผู้นี้ว่า อัน ปาดปาด ว่าซั่น ตายตาย ว่าซั่น เขินแทนแม่แพรวพะนะ เพิ่นว่า กับพระเอกรูปหล่อ พระเอกลิเกเนาะจ้ะ สวยมากแม่ สวยมากแม่ ส่งหัวใจ สวยหล่อมากจ้า เขินเขิน ว่าซั่น ผู้นี้ว่าเขินเขิน สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ เขาเรียกชุด เรียกชื่อชุดอะไรคะ เพิ่นถาม ปาดปาด สะออน สวยหล่อ โอ้ยแม่ ข่อยนอนสิหลับ แต่ใดๆ คือสวยหล่อมากค่ะ ว่าซั่น เพิ่นว่า หล่อสวย แต่คนว้าวพะนะ คนเพิ่นว่า สวยมากค่ะ สวยงามมากค่ะ น้องแพรว น้องซันก็หล่อ หล่อค่ะ ได้ทั้งงานดีต่อใจ เหมือนดอกไม้มีน้ำค้างมาชโลม เราจงภูมิใจว่าเราก็ยังมีดี มีคุณค่า ที่ชาวประชายังอุดหนุนอุ้มชูอยู่ไม่น้อย ไม่ว่ามีแต่ค่อยคุณค่า แพรวพราว แสงทอง ก็ยังมีคนมาอุ้มชูอยู่ ยังภูมิใจในตัวเองว่าแล้วเฮายังมีคุณค่าว่าซั่น เอฟซีผู้นี้ว่า สวยหล่อค่ะ สวยมากค่ะบอส สวรรค์สร้างผลงานออกมาได้ดี ยอดชื่นชมค่ะ โอ้ย คือใจเต็มร้อยแท้ข่อย สวยหล่อมากๆ ค่ะ มีคนนอกจอเขินแทนเยอะ มีคนนอกจอเขินแทนว่าซั่น เยอะเลย น่ารัก สวยหล่อมาก สวยค่ะ แต่ผิดที่ สีอ่อนลงกว่านี้จะละมุน ว่าซั่น ว่าสีเสื้อผ้าอ่อนลงกว่านี้จะละมุน ส่ำนี้ก็สวยแล้วเนาะจ้ะเนาะ สวยงาม แม่แพรวเพิ่นแต่งตัวงามอีหลี โอ้ย คือลิเกคักๆ ล่ะพี่น้อง เพิ่นแสดงลิเกเนาะ ก็เดิน วิว เพิ่นเฮ็ดวิวก็งามงาม พรีเซนต์ เพิ่นก็งามเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย